อันนี้ก็เป็นถนนใหม่เนาะที่มารีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วเดี๋ยวคนถามมาว่าอยากให้รีวิวความหนาของ ของอิหยังเขิน
ฮะ
ของยางนี่นะยางมะตอยนี่นะ พี่น้อง
โคตรหนา
คือมันหนามากๆนะทุกคน ปาดเนี่ย
แหมตู
เป็นคืบความหนาเนี่ยเป็นคืบเลย
หิวข้าว
แบบว่า สร้างที่เดียวอยู่อะไรตลอดซิตลอดนะนะ
นั่งอยู่โถ
นี่ คนดูความหนาเนี่ยคืบหนึ่งของความหนานะ โอ้โห หนามากๆเลยมันจะบกคือบานเฮา ลาดพ่อแล้วๆนะนี่ก็คือสร้างในมาตรฐานเนาะ แต่ว่าเขาสร้างในมาตรฐานมากๆสวยสุดๆเลยโอ้โห ถ้าไปไกลมากอะมาถ่ายรูปมารีวิวได้ อันนี้สร้างใหม่สร้างแล้ว แล้วแต่เดือนมกราวันนะแต่ว่า บ่ได้มีโอกาสมาถ่ายให้เบิ่งเนาะนี่ผ่านมาเดี๋ยวมาถ่ายมารีวิวให้เบิ่งเพราะว่ามันหนามากๆเลย มาตรฐาน สร้างที่เดียว อยู่ได้ตลอดชีวิตนะบ่ต้องมาสร้างใหม่อีก เจ๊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 ย่างโรงเรียนนะ
นั่นไงขึ้นไปข้างบนจะถึง หนูจะขอตังค์ สามสิบบาท จะขอตังค์อาหารไปสามสิบบาท
อืม คือคนเคยหูจัก
ฮะ
คือคนเคยหูจักหวะ
เขาอาจจะรู้จักหรือเปล่า
เขายิ้มใส่นะ
ไม่เขาคุยกันหรือเปล่าคุยเขาก็เลยยิ้มใส่ คนอื่นอ่ะ
พอแล้วยังโรงเรียนเนี่ย
เดี๋ยวอีกนิดนึง นั่นไงหลังคาสีฟ้าๆนะ นั่นแหละนี่ไงถึงละ แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายนิดนึงอู้ ดีอยู่
ฮะ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
มีคนบอกว่า
เขาไม่อยู่แล้วร้านยี่สิบไม่เปิดอีกแล้ว กินก็ไม่ได้
โอ้ มันยางแบนหรือว่ามันเต็มมาเนี่ย
หนัก
โหโคตรเขียวอ่ะ
ฮะ
โคตรเขียวเลย
มันยังเขียว
ไม่ได้มาโคตรนานเลย
เอาเขาเขาสิเปิดอยู่สมอเนี่ย
แล้วก็เปิด
เขาคือยังว่าท่านไหนมาทำเก็บความสะอาด
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อ๋อวันอาทิตย์อะ โรงเรียน โรงเรียนบ้านคลองแก้มซ้ำ เคยมาถ่ายให้เบิงแหน่นอนเดี๋ยวกลับมาถ่ายให้เบิงอีก แต่ว่าเป็นโรงเรียนเล็กๆในหมู่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นอนุบาล สองถึงอนุบาลสาม แต่ว่าดูดีมากเลยนะทุกคนอันนี้คือหมาหมามาขอดูกใส่หรือเปล่า
ไม่
อันนี้จะเป็นสนามเด็กเล่น เนาะบรรยากาศก็ถือว่าดีมากๆด้วย ยังบ่ทันได้มาทำความสะอาดนะทุกคน คิดว่าวันอาทิตย์เนาะตามที่ถามมาวันอาทิตย์ โอ้โห เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งทุกซอกทุกมุมเลย เป็นโรงเรียนขนาดน้อยเนาะ นักเรียนก็บ่ถึงร้อยหรอกนะ นี่ ดูดีมากห้องน้ำก็สวยงามมากนะเป็นระบบ อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างมือแล้วก็มีกระจกด้วยทุกคนโอ้โห ดูดีดูหราเนาะ อันนี้ก็จะเป็น โรงผลิตน้ำดื่มโครงการ พี่ให้น้องปีที่ห้า อ๋ออาจจะมีอาจจะมีหน่วยงานยังมาซอยเนาะมาซอยเป็นโครงการของเขา นี่ ก็จะมีกระจกใหญ่ๆประมาณแบบนี้ จะมารีวิวให้เบิ่งกันยังบ่ทันไหลทำความสะอาดกับสีหกๆแน่เนาะเพราะว่า ปิดมานานแล้ว ก็จะมีแต่รังนกพวกเศษไม้อย่างต่างๆเนาะส่วงที่ฝนลมตก แต่ว่ามันดูดีนะนะนาเดียน นาเดียนมากๆเนาะสีสวย อาจจะทาสีใหม่พี่น้อง เป็นโรงเรียน มีใหม่เนาะ ปรับปรุงมา นี่ อันนี้ก็จะเป็นโรงอาหาร นี่จะเป็นโรงอาหาร ส่วนนี้จะเป็นเวทีเวลาจัดกิจกรรมอิหยังต่างๆเนาะก็จะจัดอยู่ตรงนี้ เวลามีหน่วยงานอิหยังต่างๆเนาะมีประชุมอิหยังต่างๆก็จะมาจัดอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเดิน เล็กๆเนาะเอาไว้เคารพธงชาติหรือเปล่านะ นี่ตรงนี้สำหรับเคารพธงชาติ นี่บรรยากาศที่ว่า สอบมาก สิ่งที่สอบก็คือบรรยากาศและการจัดสรรอะไรโอเคมากๆเลย สวยงาม สวยงามร่มรื่นดี อยากให้โรงเรียนอยู่บ้านเป็นแบบนี้เนาะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะ โรงเรียนอยู่บ้านเฮาก็มีหลังหลังเดียวเจ้าคออยู่แบบว่าห้องน้ำก็บ่มีโรงอาหารก็บ่มีอิหยังต่างๆ ต้นไม้ก็แทบบ่มีด้วยแบบว่ามันยังขาด ขาดการเอาใจใส่หรือว่าขาด ความเอาใจใส่นั่นแหละบอกง่ายๆ บ่มีคนดูแลบ่มีคนเอาใจใส่ โอ้มีหมาน้อยอีก แต่มันจ่อยเหลือเกินพี่น้อง สงสัยเป็นหมาที่โรงเรียนบ่มีคนเอาข้าวมาให้กินหรือเปล่าบุ นี่มันมันย้านคนมันก็แล่นเข้าป่าพี่น้องแต่มันจ่อยปกติหมาขนาดนี้มันจะอ้วนนะ หมาตัวน้อยๆแต่มันจ่อยมากๆเลย น่าสงสารจัง ดูสิ จ่อยมากๆเห็นได้น่าสงสาร <laughs> น่าฮักมากน่าฮักมากๆเลย มันแล่นเข้าป่าหมดแล้ว แต่ว่าตัวนี้อ้วนนะ ถ้าได้กินถ้าได้เลี้ยงดีๆหรือว่าอันนี้คือ จะอ้วนเนาะ แม่บ่ฮู้ว่าแม่อยู่หรือเปล่าเนาะ เห็นใจว่ะ บ่ฮู้ว่ามีแม่ให้นมหรือเปล่า ถ้าบ่มีคนให้ข้าวให้อาหารต่อไปก็คง สิอยู่บ่ได้นะ แต่บางที่ก็เปิดโรงเรียนโรงเรียนก็อาจจะมี อาหารเนาะอาหารเขาอาจจะเทอาหารให้เนาะ แต่หวังว่าคงสิมีชีวิตอยู่รอดถึงตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอีกไม่นานก็เปิดโรงเรียนแล้วก็ บ่ฮู้จะเฮ็ดแนวใดคือกันนะ ได้แต่สงสาร เนี่ยก็จะมารีวิวเนาะส่วนห้องเนี่ยก็จะเป็นห้อง อ๋อนี่ห้องประชุม ห้องประชุมห้องหยัง ส่วนหลังนี่ก็จะมีตั้งแต่ปหนึ่งหรือเปล่าวะเราก็บ่แน่ใจ อันนี้จะเป็นห้องสมุดตรงนี้จะเป็นห้องสมุด ห้องสมุด ในบรรยากาศโดยรวมก็ถือว่า โอเคนะเป็นโรงเรียน อาจจะทำมานานแน่นอนเบิ่งจากที่เฮาเบิ่งสภาพหรือว่าโครงสร้างเนี่ย จะเป็นไม้แต่เฮามามาทาสีใหม่ก็เฮ็ดให้ดูสวยงามขึ้นเนาะแต่โรงเรียนเนี่ยอาจจะสร้างมานานแล้วเพราะว่า เบิ่งโครงสร้างเนี่ยเป็นไม้เบิดเนาะไม้เก่าๆเนาะแต่ว่าปรับปรุงแล้วก็ถือว่าสวยงามเนาะแต่ว่า ยังบ่ทันวันอาทิตย์เขาถึงจะมาทำความสะอาดเนาะตอนนี้ก็ยังถือว่ายังรกๆอยู่ แต่สิ่งที่ชื่นชอบก็คือความ ร่มรื่นเนาะมีต้นไม้การจัดสรรมีต้นไม้มีดอกไม้มาสะอาดงามตานะ ลูกหมาต้น ลูกหมาตั้งสี่โตวเด้อโตจ้อยจอย บ่มีคนให้ข้าวให้น้ำมันหรือเปล่า
เสร็จยัง
นั่นเลยมึงที่น่ะ เอาไปเลี้ยงไป หลังนี่แต่ปออะไรฮะปออะไรต้น
ปห้าปหกเอ้ย ฮะ
ปสาม
ปหนึ่งปสามปสี่ป อันนี้ป
นี่บรรยากาศนะ
สี่ปหก
โรงเรียนขนาดน้อยนะพี่น้อง แต่ลูกแรงแรงงานคนลาวเนาะก็มาเรียนอยู่นี่หลายนะสิบกว่าคนมั้งถ้าจำบ่ผิด ส่วนมากจะเป็น ดูแรงงานอยู่ฟาร์มไก่เนาะ ถือว่าหลายเนาะนี่ก็คือการจัดสรร
เสร็จยัง
ภูมิทัศน์ก็ถือว่า
เสร็จหรือยัง
สวย อีต้นลุงหมาว่ะ ไอ้จะเป็นที ยินดีต้อนรับ โอ้โห คูณ คูณสวยว่ะ ต้นไม้หลายเนาะ
เขาไม่ให้เลี้ยงเขาไม่ให้เลี้ยงหมา
บรรยากาศดี ฮะ
เขาไม่ให้เลี้ยงหมา
เขาบอกให้เลี้ยงหมาเหรอ อยู่ฟาร์มไก่เห็นบ่
เดี๋ยวหมามันจะไปกัดคน
อันนี้จะเป็นศาลาเพชรหิงไหมบ่ต้น เพชรหิงหรือเพชรหึง ศาลาเพชรหิงหรือจะเป็น
หวาน
คนอาจจะเป็นคนมาสร้างให้เนาะ เห็นไหมบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้เนาะที่มา ถ่ายมารีวิวให้ทุกคนได้เบิ่ง ก็ถือว่า บรรยากาศดี
ไปกลับ
หลังคาสีฟ้าเนี่ยก็สวยงาม แต่ก็สีโหกๆแน่เพราะว่ายังบ่ทันได้ทำความสะอาด ศาลาเสื่อมเพชรหิง เพชรหิงหรือเพชรหึงมา เพชรหิงนะอาจจะเป็นชื่อของคนที่เขามาสร้างให้เนาะ
สตาร์ทรถแล้วนะ
นี่ก็จะประมาณนี้
สตาร์ทรถแล้วนะ
เนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
บ๊ายบาย